ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่อง YouTube ทรงโจรสายจกครับ มาแล้วครับผู้รับเหมารายใหญ่ของเรา จัดเต็มครับ ดู เมื่อกี้ผมลงเอาแมคโครลงไปข้างล่างครับไปแต่งขอบ ดึง slope ใหม่ แล้วทีนี้ฝนตกมาผมขึ้นมาลูกพี่แกขอลงไปจัดการเองเอารถไถลงไป <laughs> ดูสภาพครับ เป็นยังไงครับ ดูครับ <laughs> ตกตรง สรุปจะเป็นยังไงจะเละหรือยังไงเนี่ยครับ โอ้รถผมจะออกได้หรือเปล่า ค่อนข้างจะแรงครับฝนวันนี้ เอาผมแล้วผู้รับเหมา เออครับ เป็นไงนะครับ เอา ขึ้นได้วะนะ เกมครับ เกม ถอยหลังขึ้น ถอยหลังขึ้นน่ะ ลองเลย เอาละครับเอาเลยเอาเลยกี่นาทีจริงไหน ดูครับ ช็อตเด็ดเด็ด ลงได้ขึ้นมาได้ครับ เดี๋ยวผมต้องไป เกาะพานดึงขึ้นแล้วครับ เอา แบบนึงเนาะ ภาพอาจสิบ่อันนี้วันนี้ก็ขอโทษขออภัยหน่อยด้วยครับ แบบนี้ กำลังเอาช็อตเด็ดเลย มาเบิ่งกันครับขึ้นได้บ่ได้รอชมกันครับ โอ้โห เละเป็นเละครับงานนี้ อันนี้ครับ ผู้รับเหมามาแล้ว ผมจะเอาปิกอัพผมออกยังไงล่ะบัดนี้ เกือบเสร็จครับ เหลืออยู่นิดเดียวสิเสร็จละ ผู้รับเหมามาก่อน โอ้ เป็นไงครับ โดนของเขาซะแล้ว เอาไหนต่อครับ สงสัยก็ต้องหยุดเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปได้เพียงเท่านี้ครับ พร้อมกับสายฝน ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ